สีแดงแกนทีวีครับ พี่ฟ้าเอาพวงมาลัยไหมหมายถึงพวงอะไรเลยพวงมาลัยที่แขวนหน้ารถใช่ไหม มีกลุ่มปิดไหมไม่มีครับพวกนี้ไม่มีกลุ่มปิด ก็อ่าทุกทุกคนสามารถชมได้ ในช่องสีแดงเนาะ
กินผัก
แกนทีวีเอ้ยก็กินผักเก่งอะเอาเอาเอาพี่ใหม่เอาไหม
ผักก็จะมี
ขยับตัวทีกลิ่นทุเรียนลอย
เอาพวงมาลัยพี่ใหม่พี่ใหม่หนูคิดว่าอยากทำเป็น
แล้วก็เลยกินผักเก่ง
เป็นปีกอะซึ่งมันน่าจะไม่ทันคิดว่า เนาะปีกน่าจะไม่ทันอยากทำให้มันอลังการ เออเราไม่ได้วางแผนไง
หล่นแล้วหล่นไปแล้ว
อยากทำปีกอะปีกมันแบบมันต้องใช้เวลา
หล่นแล้วหล่นแล้วนี่เอานี่
ประมาณเจ็ดวันซึ่งมันก็คาดว่ามันน่าไม่น่าทัน
หล่นไปแล้วหล่นไปแล้ว
ให้แก้ว
ชุดประจำชาติพรุ่งนี้ใช่
ฮัลโหลครับ
ฟันพี่อิงอะ
คุณหมอก็คือ
ก็กัด
เออรอ
เวลาพี่อิงไลฟ์คุณหมอก็คือเข้ามาทักทุกวัน
ไม่ใช่แล้วนะหมอเป็นห่วง
เข้ามาทักทุกวัน
หมอเป็นห่วงวี
ฟัน
ฟันนะคะ
หมั่นเคี้ยว
อำลาวันไหนวันที่ยี่สิบเก้าครับผม วันนี้พี่ฟ้าไปงานที่ไหนบ้างวันนี้พี่ฟ้าไม่มีแล้วมีไปดูชุดครับ
อ่ะให้อีกอันหนึ่ง เอา
ให้ปีกนกไปเลยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเงินตัวเงินมันเท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดโนเนทกันไง เข้าใจปะ
ไม่ได้หยิบอะไรมาเลย
เอาแตงกวาให้หมดก่อน
โอเคไม่กินละ
ซัน วัคซีนได้
ฮะ
อ๋อแต่ว่าหมอลำมีกลุ่มปิดใช่ไหมเออพี่ขวัญไม่แน่ใจ
ได้ได้ เดี๋ยวฝากไปได้ไหมฮะงั้น
พี่ขวัญไม่แน่ใจเรื่องเรื่องกลุ่มปิดของหมอลำเนาะอันนี้เดี๋ยวรอรอทางบอสเนาะ ชาไปดูชุดด้วยไหมอันนี้ไม่แน่ใจครับอันนี้พี่ขวัญ ไม่แน่ใจเรื่องของ
พี่ว่าตอนมันร้อนๆน่าจะ
ของน้องชาเลยเนาะทุกคนเนาะ
ตอนมันร้อนๆน่าจะอร่อย
เขาว่ากันว่าหมาจะเหมือนคนที่อุ้มเข้าบ้านคนแรก เนาะ
ใช่ทุกกิจกรรมหลังจากนี้ก็มีแบบช่องในสีแดงนะคะแกนทีวีเนาะ
เกี๊ยวหนักกี่โลคะเนี่ย สี่โล
วันที่ยี่สิบเก้าบัตรแพงไหมมีสามราคานะคะมี สองพัน สามพัน แล้วก็ ห้าพัน ครับ
ลักกี้มองตาแล้วห้อยเลยแน่ใจ แม่เขาอยู่นี่
พี่กินเนื้อได้ไหม
กินได้แต่ว่ามันเค็ม
สักชิ้นไหม น้ำลายไหล
อ๋อบอสบอกว่าหมอลำมีกลุ่มปิดโอเคครับ
เค็ม เดียว นิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆ
เดี๋ยวชิมก่อนเต็มปะ
รอบหมอโอเคอ่านไม่ทันว่ะคอมเมนต์เยอะ
แต่หวาน
หมดแล้ว มีลักกี้เคี้ยวบ้างไหม
ใช่ทุกคนเรื่องของน้องชาพี่ขวัญไม่ทราบเลยนะว่าน้องมีกิจกรรมอะไรบ้างในแต่ละวันอันนี้พี่ขวัญไม่ไม่ไม่ได้ติดติดตามน้องเนาะถ้าใครอยากรู้อะไรเงี้ยให้ให้ให้
เดี๋ยวก่อนเร็ว นี่ไง
ไปติดตามในเพจของบ้านน้องชา Official อะไรเงี้ยบางทีพี่ขวัญให้คำตอบทุกคนไม่ได้เนาะอะไรเงี้ยเออ วันนี้เหมือนว่าน้องจะกลับแล้วนะแต่ว่าไม่รู้กลับ
เคี้ยวกิน
ไปไหนต่ออะไรเงี้ยบอกว่าไปถ่ายงานก็ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรเนาะ
ทิชชู่เรามีดิ ในกระเป๋านี้ปะ
ไม่เอาแล้วหรอนั่นนะไม่เอาเก็บนะ เธอเอาอันนี้ให้ลักกี้หน่อย
อ้าว
ไม่เอาเก็บนะ
ในส่วนมาที่สิบเก้าถ้าใครไม่ได้ซื้อบัตรก็สามารถรอรับส่งพี่ฟ้าได้ปกติเนาะ
เอาไหมอีก ยังกินอยู่ไหม
กินน้ำก่อนเร็ว
เอา
มันเชิดได้ใครมัน
มันแข็งใช่ไหมมันกินยาก
อ่ะ
จะขยับแล้วจะขยับแล้ว จะขยับไปแล้ว
ผีมันได้กินแล้ว หรือว่าเราจะกินข้าวเหนียว หวานไปเลย
พี่หญิงไปเอ้ยพี่ฟ้าไปไหนต่อพี่ฟ้าน่าจะไปดูชุดครับ
เอาอีกไหมนี่ พี่บอก
พี่ฟ้าไปดูชุดต่อ
แต่
เจ๊
ครับ
ถ้ามัน
เคยกินผักเก่งนะ
ถ้าสมมติว่ามันร้อนนะมันต้องอร่อย
อร่อยมาก
เออ อันนี้มันไม่ร้อนแล้ว
วันที่วันที่สิบเก้าพี่ขวัญยังไม่ซื้อครับผมเดี๋ยวรอก่อนรอใกล้ๆงานเอาทีละงานก่อนเนาะ
มีอาการ
อำลาตำแหน่งต้อง เศร้ามากๆแน่ๆเลยอ่ะ กลัวพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
หนูอยากให้ฟ้าพูด ชั่วโมง
อยากดูพี่ฟ้าทอล์กโชว์น่ะ
เขาไม่ต้องพูดเยอะนะเขาบอก
หนูอยาก
ชอบเวลาพี่ฟ้าพูด
หนูอยากดูพี่ฟ้าทอล์กโชว์เหมือนกัน
ไม่ต้องพูดเยอะเขาบอก เขาบอกไม่ต้องพูดเยอะ
ใครบอก
บอกนี่ไงเขาเนี่ยบอก
ยุ่มกันอีกแล้วหนึ่งค่ะ
เขาเนี่ย
อีแก่นี่มันเข้าใจยาก
บูลลี่นะ เอาไปทำข่าวกันได้ว่าบูลลี่
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เหรอ
พี่ฟ้าพูดจากชั่วโมงก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะเนาะ ซาร่าช่วยตอบคอมเมนต์บางคอมเมนต์หน่อยเนาะ
ลักกี้เหมือนมันไม่ให้ผ่านฟันเลยอะ มันเหมือนกินปุ๊บไปคอ
ใช่มันไม่เคี้ยว
<laughs> ระบบ
ลักกี้ไม่ชอบเคี้ยว
หมอลำวันที่ยี่สิบห้าค่ะ
เนื้อหมดแล้วเหรอ เก่งจัง
ทุกคนวันที่ยี่สิบเก้ามีไลฟ์สดทาง YouTube นะคะ
เอาอีกไหมนี่ อีกนิดเดียวมั้ง
ต้องไป ในแอปแดงค่ะแดงทีวี
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
แอปแดงคือแอปอะไร
YouTube โอ้พูดไม่ได้
YouTube
พูดชื่ออยู่ชื่อชื่อชื่อแอปไม่ได้
พูดไม่ได้
แอปแดงแอปอะไร
เอ๊ะที่ดูโชว์มีเลิฟอะค่ะ แอปแดง
แก่แล้วแก่เลย
แอปแดงไงแอปแดง
จริงๆ
แอปแดงคือ
YouTube
YouTube
อ๋อ
แต่มันพูด
พี่ฟ้ามี
เขารู้จักแต่กระดานอะกระดานเขียนอะเขียนแล้วก็ลบอะ
หยุ่มกันอีกแล้ว
อีกแหละ
หมอลำพี่ฟ้ามีร้องเพลงสองเพลงครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไรเนาะ
รู้ยังว่าเขามีเน็ตกันแล้วเนี่ยยุคนี้
เกินไปไหม
โอเคนะ สบายใจแล้วนะ
เชิดเวอร์
เชิญ
เชิดมาก
เชิญละ
เชิดเวอร์
หมอลำเท่าไหร่บัตรอ่า
ฮอต
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบครับ
อุ้ยน้องเหมือนโดนเหมือนโดนไอ้นี่มาเลยอ่ะโดนเลียหัวหัวมันเปียก
ผมยุ่งมาก ชอบเรือมจากจีน
เอาไหม
เกียวไม่เอาน้องแล้ว
เอาไหม
เดี๋ยวอย่าอย่ากลัวดิ
หมาไปเลียเก้าอี้
เกียว
เอาซันซิล
ฮอตไหม
ซันซิลซาผมให้ด้วยนะ พักหนึ่งขาดเกี่ยวขาดขาด
โอ้ยแม่รักแม่รักมาก
โอเคเชิด
เชิญแล้วหนึ่ง
เชิด
คือเกียวเขารู้ไหมว่าเขาคือว่าพี่ฟ้าคือแม่เขาเอาไหม
ไม่มีเลย
เกียวมองแบบเกียว
แล้วเกียวมองแวว
เป็นอะไรอ่ะ
ช็อต feel เลย
น่ารักที่สุด
เดี๋ยวเกี้ยวมองแบบเป็นอะไรอ่ะเกี้ยวบอกว่า
เออ
เป็นไรของแม่อะ
แม่เป็นไรอ่ะเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว
เป็น แล้วเกียวบอกว่าเกียวไม่สนใจแม่
มันบอกว่าใหญ่นี่เป็นไรอ่ะ
เออ
เกียร์ไปหาพี่ซันแล้ว
เกียวมองหาพี่ซันแล้วตอนนี้
มันมองหาพี่มินเชื่อหนูไหม
มีอยู่ข้างหลัง ไม่กินอ่ะ
แต่เราว่าพี่มินลงมาเร็ว
มินได้มาดิ
เฮ้ยดีๆ
มาแล้วใครมาเชียร์ใครมาเว้ย
โอเค เออ
น่ารักจังเลย
ไม่สนใจ
เนี่ยดูดิเห็นไหม
ไม่สนใจแม่
พี่มันจะไปหาพี่มิ้นท์น่ะ
พี่มินไม่เอาพี่มินไม่เอา
จะไปไหนดี โอ้โห
ทำไงดี
ข้ามแม่ไปเลยค่ะ
ทำไงดี
ก็ไม่ คือลูกไม่สนใจแล้วหนึ่งค่ะ ไม่สนใจค่ะเจิด
ไม่สน เชิด
ลูกเชิด
คือ
อุ้มหน่อยไหม
อืมคือลูกไม่คือลูกไม่สนใจแล้วหนึ่งอ่ะเศร้า
โอ้ดีใจว่าเจอพี่ฟ้าย
อืม เอาไม่สนใจเอาเอาเอา
โอเคไปไป
เอา
ดูหาทางไป หาทางไปแบบสุดๆไป
ดินสุด
ไม่คือตอนนี้คือ
ไปเร็วไปกับพี่มินแล้วไปปะ
เกียวน่าจะ
อะไรนะ
เศร้าแล้ว
กลัวไม่ได้ไป
เอามองมองไม่มองเลิกเลิกลักแล้ว
เออมอง
เลิกลักเลยไม่ใช่เลิกลักกับพี่ฟ้านะ
นี่คือมองแต่หมูเลยไม่มองอย่างอื่น
ใครจะไปจะมาไม่สุด
มามาแล้วนะ
จองมองจมูก
สนใจหมู หัวก็หมู
มีเนื้อนะ
พอแล้วพี่ ชีวิตคนเรามันกินแค่นิดหน่อยพอ
อืม
อิ่ม
นานนะ
ก็เธอนะเขาหกโมง
ก็เอานิ้วไปดู
เค
มาแล้วเนี่ยมากัน เจอรถติดตอนเย็น
ไม่รู้ว่าน่าจะกลับมาจากรังสิต
ผมเสียมากเลย
เสียต้อง
ผมเสียต้องใช้อะไรคะ
สีอะไรคะ
สีเขียวจ้าสีเขียวจ้า